สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กตระกูลมวย Channel อยู่กับผมพาและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่ที่สองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนิน เป็นการชกกันระหว่างยอดดนัยรถสวยจ่าเจตหรือว่าจอมมารสิทธิ์เชฟบุญธรรมคือชื่อเดิมของเขาครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์กางเกงสีแดง ขณะที่คู่ชกของเขาครับต้องบอกว่าสูงยาวดีเหลือเกินครับ เขาก็คือเสือพยัคฆ์สจโอเล่ยโสธร หรือว่าข้าวขาวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์คือชื่อเดิมของเขาครับหนักพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน มาดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ต้องบอกว่าสวยสดงดงามครับสองฟอร์มหลังของทางด้านยอดดนัย มีชนะเพชรชนทานออูอุดร ล่าสุดก็ย้ำแค้นเอาชนะเพชรชนทานออูอุดรได้อีกครั้ง ขณะที่เสือพยัคฆ์ต้องบอกว่าฟอร์มหลังก็ไม่แพ้กันครับ สองฟอร์มหลังชนะเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยแล้วมาน็อกยกสามเพชรศิลาเกียรติชัชนันนี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ความได้เปรียบการชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบห้าสี่ บนเวทียกที่สองครับดูว่าว่าเกมจะจบลงแบบไหนจบอย่างไรครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านยอดดนัยแข้งขวาอัดไปก่อนครับ พยายามเดินเบียดเปิดเกมตั้งแต่ต้นๆครับขยับโยกเข้าไป สับขาล่าง นี่ครับแข้งขวาเกี่ยวได้โต้ขวาคืน เอาละครับเกมเริ่มเดือดขึ้นมาเรื่อยๆครับบนเวทียกที่สอง แข้งซ้ายมาอย่างติดบัง นี่ครับเตะขาเจาะยางนำทางเข้าไปก่อนครับแข้งขวาแลกกันคนละทีจังหวะนี้ ยังไม่มีอะไรมากมายครับ ทางด้านเสือพยัคฆ์นี่ยังดูใจเย็นครับคุมเกมคุมสถานการณ์ เก็บกันบังโต้กินเหลี่ยมบินทรงไปเรื่อยครับ ขณะที่ทางด้าน ยอดดนัยนี่ออกหนักออกแรงทั้งสิ้นครับ พยายามจะเดินกระชับพื้นที่เข้าไปครับยอดดนัยแข้งขวาไม่ถึงครับ ดึงตัวหลบได้ครับทางด้านเสือพยัคฆ์ แข้งขวาพอได้ครับจังหวะนี้ของยอดพยัคฆ์ เสือพยัคฆ์ครับขออภัยแล้วก็มายกที่สองอันดับพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อเกมบนทียกที่สามครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่สิบเอ็ดต่อแปด นี่ครับยกสามมาก็เปิดเกมเดินแล้วครับทางด้านยอดดนัย รูปร่างช่วงนี้ดูเสียเปรียบชัดเจนครับ เตี้ยสั้นกว่าอุ้ยยัดเข่าซ้ายแต่ว่ายังโดนไม่จังครับศอกซ้ายงัดเข้าไปเสียบเข่าขวาเติมเข้ามาอีกที พยายามจะกดแขนและแขนยัดเข่าซ้าย เน้นในสู้แล้วครับทางด้านเสือพยัคฆ์ ตอนนี้กรรมการแยกออกมาก่อนครับเดินต่อเนื่องครับทางด้าน ยอดดนัยโดนถีบซ้ายเบรกไว้ ขยับ จับในได้ ตีแล้วเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้ายคืน เด้งเข่าขวามาขยม พยายามจะวัดพลังวัดกำลองวัดกำลังกันนะครับนี่ครับโอ้ประลองวัดกำลังดูครับว่าใคร ดึงแขนเล่นข้อแขนมามากกว่ากันครับ นี่ครับยกนี้นี่เห็นได้ชัดเลยครับทางด้านปุ้ยเสือพยัคฆ์ เอาละครับเริ่มมีศอกมาให้เห็นครับยกนี้ดุกว่ายกที่แล้วชัดเจนครับทางด้านเสือพยัคฆ์ ดูว่า จะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับศอกซ้ายของเสือพยัคฆ์นี่ฟันได้ทุกจังหวะครับเด้งเข่าขวาแล้วก็ ตบไว้ดันเข้าเชือกครับกรรมการแยกออกมา ขยับเดินต่อครับโยกเข้าไปครับเสือพยัคฆ์ยกนี้ออกมาเดินบ้างครับ ขยับศอกซ้ายยัดเข่าขวา พยายามจะขวางหน้า ขวางหน้าไว้ครับตีได้ไหมตีไม่ถนัดไม่ชัดเจนกรรมการแยกก่อน นี่ครับเดินทีบ ขาหน้าโอ้ศอกซ้าย ทำท่าไม่ดีนะครับทางด้านพี่ตีพี่ตี ทำท่าไม่ดีแล้วครับทางด้าน โอ้ยยอดดนัย โดนศอกเข้าไปครับโอ้โห วุ่นวายแล้วครับแบบนี้นาทีสุดท้ายของยกที่สามครับจะประคองตัวรอดหรือไม่ครับทางด้าน ยอดดนัยโดนศอกซ้ายยัดเข่าขวาเติมเข้าไป ขยับ เสียบเข่าซ้ายแหมจังหวะนี้ล้มลงไปครับทางด้านเสือพยัคฆ์ ยอดดนัยเริ่มฟื้นขึ้นมาแข้งขวาเกี่ยวได้ เกี่ยวเกี่ยวแล้วโต้ขวาคืน คนละที นี่ครับแล้วก็มีผ่อนเก็บโอ้ โอ้ผัดกันครับผัดกันลุกผัดกันรับครับแม่โดนศอกขวาไปทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับทางด้านเสือพยัคฆ์ ยังคงเดินศอกโอ้ ศอกซ้ายงัดเข้าไปครับแต่ว่ากรรมการโชคดีครับยังไม่นับครับ เป็นเกมเป็นแผนของ ยอดดนัยหรือเปล่าครับโอ้โห รถยกหนึ่งนี่ได้ดูหลายรสชาติแล้วครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ โอ้โห มาตามกันต่อบทที่ยกที่สี่ครับ ยกที่แล้วนี่มีอะไรให้ดูมากมายครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ห้าต่อสอง หลังจากที่ฟันศอก ทางด้าน ยอด ยอดอมฤตยอดดนัยแล้วครับเมาไปเมามา ตัวตัวเองมาโดนศอกก็ทำท่าไม่ดีครับมาดูครับยกนี้เกมจะจบแบบไหนครับนี่เสียบเข่าซ้าย ต้องบอกว่ายกที่แล้วนี่ยกเดียวมีให้ดูหลายรสชาติแล้วครับ นี่ฟันศอกซ้าย ใครพลาดใครหลวมนี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงไปด้วยกันทั้งคู่โอ้โห ศอกบวกกันจังหวะนี้ครับเด้งเข่าขวามาครับทางด้านยอดดนัยเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปจังหวะนี้มีเชือกมาช่วยไว้ครับ เป็นความโชคดีของยอดดนัยพยายามจะเดินจับในนะครับศอกซ้ายงัดไม่ถึงขวางนะเสียบเข่าซ้าย จับในได้ดันดันดันขวางนะเสียบเข่าซ้าย ยัดเข่าขวาเติมเข้าไปศอกซ้ายฟันศอกขวาโอ้ยมาทางซ้ายทางขวาครับ ฟันกันเป็นร้อยศอกครับแต่ว่ายังไม่มีใครแตกครับเหลือเชื่อครับ เหนียวด้วยกันทั้งคู่เอาละครับ นี่ครับโอ้โหดูฟันกันแต่ละทีครับแต่ไม่มีแผลแตกให้เห็นครับ เสียบเข่าซ้าย ยัดเข่าซ้ายเติมเข้าไปพยายามจะขึ้นคอครับยอดดนัยยัดเข่าขวาแล้วตั้งกำแพงคาไว้ครับเอาแล้วครับ บรรยากาศนี่เริ่มเจียวจ้าวอีกครั้งครับขยับเดินต่อดันดันแล้วเสียบเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาเติมเข้าไปยอดดนัยพยายามจะบิดเสียบเข่าโอ้โอ้ เจ๊ โอ้โห ทีเดียวครับแทงดิ้นครับ โอ้โห ยอดดนัยครับโอ้โห อาศัยความทรหดครับเดินเบียดเดินชนกระทุ้งเข่าเอาชนะน็อกไปในยกที่สี่ไปแบบสุดมันนะครับ